มาพี่เดี๋ยวหนูช่วย
มึงไม่ต้องมาช่วยกู มึงไม่เห็นเหรอว่ากูเอาใครกลับมา
เออแต่หนู
ไม่ต้องพูดหุบปากไปแล้วมึงเนี่ยคืนนี้มึงนอนโซฟาเลยนะแพลว กับข้าวเนี่ยพี่ซื้อมาให้แต่เมื่อวานละไม่กินทำไมไม่ทิ้ง ต้องให้พี่สั่งตลอดเลยนะอีแพลว แพลว ตื่นได้แล้ว นี่มันกี่โมงกี่ยามละฉันไม่เที่ยวกลับมาแกยังไม่ตื่นอีกเหรอ แพลว นี่แกแต่งตัวอะไรของแกเนี่ย
หนูก็แต่งแบบที่พี่เคยแต่งไง
ไม่ได้ขึ้นไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้
ไม่หนูไม่เปลี่ยน ขนาดพี่ยังแต่งได้เลยทำไมหนูจะแต่งไม่ได้
แพลว แพลวพี่บอกให้กลับมาก่อนไงแพลว
ใครมาพี่
อ้าวพิงทำไมมาไวจังอะ
ก็จูบอกให้มา ผิงก็ออกมาเลย แล้วนี่อยู่กับน้องเหรอ
เข้ามาบ้านก่อนสิ แพลวนี่พี่ผิงนะเพื่อนพี่เอง
ยินดีที่ให้รู้จักนะน้องแพลว
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะพี่ผิง
ไปนั่งดูทีวีกันก่อน เทปไปนะปะ แพลววันนี้พี่จะไปเที่ยวกับเพื่อนนะพี่จะกลับดึกไม่ต้องรอนอนก่อนได้เลย
ค่ะพี่
ระวังครับระวัง
มาพี่เดี๋ยวหนูช่วย
มึงไม่ต้องมาช่วยกู มึงไม่เห็นเหรอว่ากูเอาใครกลับมา
เออแต่หนู
ไม่ต้องพูดหุบปากไปแล้วมึงเนี่ยคืนนี้มึงนอนโซฟาเลยนะ กูมีคนมานอนกับกูแล้ว
ไปครับ
ขึ้นไปข้างบน แพลว กับข้าวเนี่ยพี่ซื้อมาให้แต่เมื่อวานละไม่กินทำไมไม่ทิ้ง ต้องให้พี่สั่งตลอดเลยนะการ์ตูนเนี่ยดูให้มันน้อยๆหน่อยก็ได้ ถ้าเหมือนเป็นเด็กอยู่ได้ อีแพลว แพลว ตื่นได้แล้ว นี่มันกี่โมงกี่ยามละฉันไม่เที่ยวกลับมาแกยังไม่ตื่นอีกเหรอ เดี๋ยวนี้นี่แกยิ่งอยู่ยิ่งขี้เกียจเลยนะ ลุกได้แล้วไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเลย นับวันยิ่งขี้เกียจนะแกเนี่ย มันเรียกอยู่นั่นแหละ น้องอะไรวะ แพลว นี่แกแต่งตัวอะไรของแกเนี่ย
หนูก็แต่งแบบที่พี่เคยแต่งไง
ไม่ได้ขึ้นไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้
ไม่หนูไม่เปลี่ยน ขนาดพี่ยังแต่งได้เลยทำไมหนูจะแต่งไม่ได้
แพลว แพลวพี่บอกให้กลับไปเปลี่ยนเสื้อไงแพลว ไอ้น้องคนนี้นี่ แพลว นี่แพลวพาผู้ชายกลับมาบ้านเหรอ แกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ผู้ชายเห่งสวยผู้ชายไม่รู้จักพอ แพลว
มึงไม่ต้องมายุ่งกับกู ปล่อยกูไว้แบบนี้แหละ
ทำไมแพลวพูดแบบนี้ พี่จะฟ้องพ่อกับแม่
เอาเลย มึงจะฟ้องก็ฟ้องเลย กูก็จะฟ้องเรื่องมึงเหมือนกัน
มึงไม่ต้องมาช่วยกู มึงไม่เห็นเหรอว่ากูเอาใครกลับมา
แต่หนู
ไม่ต้องพูดหุบปากไปแล้วมึงเนี่ยคืนนี้มึงนอนโซฟาเลยนะ
เป็นไงล่ะ กูเห็นทุกอย่างที่มึงทำหมดแล้ว
คือแพลว
ที่กูเป็นแบบนี้ก็เพราะมึง พ่อแม่ให้กูมาอยู่กับมึงเพื่อให้มึงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับกูแต่มึงไม่เคยทำเลยสักครั้ง
แพลว พี่ขอโทษพี่ผิดไปแล้วแพลว ไปขึ้นห้องกัน อ้าวแพลวตื่นแล้วเหรอมาเร็วกินข้าวกันพี่ทำกับข้าวรอละ
พี่คิดจะทำอะไรของพี่เนี่ย
แพลว พี่ขอโทษนะ ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไม่เคยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับแพลวเลยอะ แต่พี่สัญญานะ ว่าพี่จะดูแลแพลว แพลวโอกาสพี่สักครั้งนะ
ค่ะพี่จู หนูก็ขอโทษพี่เหมือนกันนะที่หนูประชดพี่ไปแบบนั้นอะ
ไม่เป็นไรแพลวพี่เข้าใจ ต่อจากนี้เราสองคนต้องรักกันให้มากๆนะ
ค่ะหนูก็สัญญาว่าหนูจะเป็นน้องสาวที่ดีให้กับพี่นะ
พี่เองก็สัญญานะว่าพี่จะเป็นพี่ที่ดีให้กับแพลวและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับแพลว
ค่ะพี่จู
มาแล้วกินข้าวกันกับข้าวเย็นหมดละ ชิมตัวนี้ก่อนนะ วันนี้พี่ตั้งใจทำให้แพลวเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
กินแล้ว